สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนทำบัวสายนะครับ ง่ายๆจากแตงร้านนะครับ วิธีทำก็ นะครับนำแตงร้านมานะครับแตงร้านนะครับลูกใหญ่นะถ้าลูกเล็กเนี่ยเขาเรียกแตงกวา นะครับ หั่นประมาณ2นิ้วนะครับ แล้วก็ แบ่งนะครับแบ่งเป็น4แบ่งเป็น8กลีบนะครับวิธีแบ่งก็ นะครับเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็กลายเป็นดอกจัน นะครับ แล้วก็ควานไส้ออกนะครับจริงๆแล้ววิธีการก็ อาจจะแตกต่างกันนะครับกับหลายๆท่าน ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัด นะครับ ควาน ไส้ออกก่อน หลังจากที่เราคว้านไส้เสร็จนะครับ แล้วก็ หั่นเฉือนลงตามเส้นที่เรา ได้กะไว้นะครับ ประมาณ3/4นะครับ เอาลงมา3ส่วนนะครับเหลือ1ส่วน พอครบทุกอันแล้วนะครับเราดันมือออกนะครับแล้วก็จะเฉือนตรงเปลือกมันนี้นะครับ ประมาณ1มิลนะครับ ให้เขาแยกกันออกอย่างนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ครบนะครับ ครบเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตัดนะครับ ตัดเฉียงเลยครับเฉียง เอาแบบง่ายๆก็คือสามเหลี่ยมตัดอย่างนี้นะครับให้เป็นปลายแหลมนี้นะครับ นั่นคือแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ให้รู้ทำเป็น นะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะไปเกาโค้งอะไรให้แบบตกแต่งให้สวยงาม นะครับอันนี้เอาเรียนเอาพื้นฐานก่อนนะครับค่อยต่อยอดเพิ่มเติม นะครับ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถฝึกตามได้นะครับนะอันนี้คือแบบพื้นฐานนะครับ แบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ ก็ตรงนี้อย่างที่ว่ามันจะบานยังไงได้ยังไงนะครับตรงนี้ก็ให้เรากรีดออก มาตกแต่งมาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ปาด นะครับตรงนี้เฉือนออกเพื่อที่จะให้เขา แบบถ้าไปโดนเราก็ต้องไปแช่น้ำก่อนนะครับนะ ไปแช่น้ำให้เขาบานนะครับ ดันออกเฉือนตรงนี้ให้เขาบางนิดนึง นะครับทุกอันเลย ครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับ ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ